สวัสดีครับ Happy ขี้เล่า อี พี นี้แทบจะเป็น อี พี ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วเลย เพราะแอดเองเพิ่งจะเล่าถึงประเพณีลอยกระทงที่เพิ่งผ่านพ้นมา แล้วจะหาเรื่องเล่าอื่นต่อ แต่มีข่าวที่เป็นประเด็นร้อน รวมทั้งทำให้เพื่อนบ้านตาร้อนด้วยเช่นกัน เพื่อนบ้านเราก็บ้านเดิมเลยครับ พี่กัมพูชาของเรานั่นเอง ส่วนแอดเอง ตอนแรกก็ชั่งใจอยู่ว่าจะเล่าดีไหม เพราะมันจะเป็นการเล่าแต่เรื่องของพี่ๆกัมพูชา ที่แอดก็เพิ่งจะเล่าผ่านไป อี พี ที่แล้วเอง ซึ่งก็กลัวท่านผู้ชมผู้ฟังจะเบื่อเอา แต่กระแสตอบโต้ก็ยังมีต่อมาเรื่อยๆ แอดเลยขออนุญาตมาเล่าให้ฟังอีกเรื่องนะครับ โดยต้นเรื่องจริงๆมีอยู่ว่า องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือ UNESCO จะได้ประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์ในประเทศไทย เป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติ ในที่ประชุมคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการสงวนรักษามรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ครั้งที่ สิบแปด ณ เมืองคาเซน สาธารณรัฐบอตสวานา ในวันที่ หก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การ UNESCO อนุมัติให้สงกรานต์หรือ สงกรานต์ in Thailand Traditional Thai New Year Festival เข้าสู่บัญชีรายชื่อเบื้องต้น Tentative List เพื่อพิจารณาในที่ประชุม ให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ชิ้นที่ สี่ ของประเทศไทย ต่อจากโขน นวดไทยและรำโนราของภาคใต้ ทั้งนี้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมไม่ใช่มรดกโลก แต่มีศักดิ์ศรีเทียบเท่ามรดกโลก เนื่องจากองค์การ UNESCO ได้แยกหมวดหมู่ไว้ชัดเจน กล่าวคือมรดกโลกใช้เรียกเฉพาะสถานที่เท่านั้น เช่นแหล่งโบราณคดี อุทยานประวัติศาสตร์ อุทยานแห่งชาติ ส่วนมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ใช้เรียกเฉพาะหมวดหมู่ในวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ ประเทศไทยได้มีการกำหนดหมวดหมู่ของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ออกเป็นเจ็ดสาขาได้แก่ หนึ่ง สาขาศิลปะการแสดง สอง งานช่างฝีมือดั้งเดิม สาม วรรณกรรมพื้นบ้าน สี่ กีฬาภูมิปัญญาไทย ห้า แนวปฏิบัติทางสังคมพิธีกรรมและงานเทศกาล ซึ่งสงกรานต์ก็อยู่ในข้อนี้ หก ความรู้และแนวปฏิบัติเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล สุดท้าย เจ็ด ก็คือภาษา ในส่วนของมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของประเทศไทย ยังมีคิวจ่อลงทะเบียนกับองค์การ UNESCO อีกหลายชิ้น ไม่ว่าจะเป็นมวยไทย ผีตาโขน เป็นต้น ซึ่งแน่นอนว่า ทางประเทศไทยเองก็จะได้รับผลประโยชน์จากการท่องเที่ยว รวมทั้งคนไทยทุกคนก็ยังมีความภาคภูมิใจในประเพณี วัฒนธรรมและขนบธรรมเนียมอันสวยงามนี้ ซึ่งเล็งเห็นว่า ทั่วโลกให้ความสำคัญกับเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและทรงคุณค่าเช่นนี้ ในทางกลับกัน ประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาก็รู้สึกไม่สบายใจที่ทางไทยไปขึ้นทะเบียน เพราะทางเขามองว่าต้นกำเนิดของสงกรานต์นี้มาจากวัฒนธรรมของเขาอีกแล้วครับ ไปฟังคอมเมนต์จากชาวเขมรหลายๆท่านดูนะครับว่าเขาคิดอย่างไร อ้อ บอกก่อนนะครับว่าแอดเองก็ไม่ได้มีความรู้ภาษาเขมรสักเท่าไหร่ ก็จะพยายามแปลให้ได้มากที่สุดนะครับ ชาวเขมรท่านแรก ทำไมถึงคิดว่าบรรพบุรุษเขมรไม่รู้จักคำว่าสงกรานต์ ไม่เห็นเขาแกะสลักที่ผนังวัดหรอ มีแต่ชาวสยามเท่านั้นที่ไม่มีกำแพงวิหารนั้น ได้มีชาวไทยเข้ามาตอบว่า UNESCO ประกาศให้สงกรานต์เป็นประเพณีไทยเพราะว่า หนึ่ง มีภาพคนไทยเล่นสงกรานต์ในอดีต สอง มีบันทึกจากชาวจีนและชาวตะวันตกในอดีต สาม คนไทยทุกคนรู้ความหมาย และรู้จักการร่วมงานสงกรานต์ สี่ ผู้สูงอายุทุกคนทราบและเคยร่วมงานสงกรานต์ ห้า สิ่งนี้ที่ชาวกัมพูชาไม่มี ฉันขอแนะนำให้นำภาพแกะสลักโง่ๆบนผนัง ไปให้ UNESCO พิจารณา ชาวกัมพูชาจะหายจากความโง่เขลาของพวกเขา และอาจถูกคนทั้งโลกหัวเราะเยาะ ชาวเขมรท่านต่อมา ทำไมประเทศที่มีประวัติความเป็นมาของเทศกาลสงกรานต์ชัดเจน ถึงไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แต่ประเทศที่ไม่มีแหล่งกำเนิดชัดเจนกลับได้เป็นเจ้าของ ชาวไทยได้เข้ามาตอบ มีหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษรอะไรที่ประเทศอื่นบันทึกไว้ กรุณานำออกมาให้เราดูหรือนำไปให้รัฐบาลของท่านไปประท้วงที่ UNESCO ชาวเขมรท่านต่อมา ประเทศของฉันมีประวัติชัดเจนที่บรรพบุรุษของฉันแกะสลักไว้บนผนังวัดไม่ได้ขโมยมาจากใคร ชาวไทยเข้ามาตอบว่า ออกจากกำแพงแล้วมาดูโลกภายนอกมันคืออะไรไม่ใช่โง่คิดไปเองอายทั่วโลกเขา ชาวเขมรท่านต่อมา สงกรานต์ไม่ใช่ของไทยกระทรวงต้องออกมาประท้วง ชาวเขมรท่านต่อมา กระทรวงกัมพูชากำลังนิ่งเรื่องนี้และยุ่งวุ่นวายกับชาวเวียดนามมากเกินไป ชาวเขมรท่านต่อมา ถึงชาวกัมพูชาทุกคน เนื่องจากเรามีหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นเราทุกคนจึงสามารถส่งอีเมลไปที่ UNESCO เพื่อดำเนินการเรื่องนี้ และดำเนินการตรวจสอบเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเพณีนี้ เนื่องจากเราสามารถนำเสนอสารคดีเพิ่มเติมเพื่อที่เราจะได้อุทธรณ์ได้ มาเริ่มกันตั้งแต่วันนี้เลย ชาวเขมรท่านต่อมา ฉันไม่จำเป็นต้องคุยกับคนไทย แต่ฉันต้องการให้ชาวกัมพูชาทุกคนต่อต้านการตัดสินใจนี้ ชาวไทยเข้ามาตอบว่า อย่าแสดงความโง่ออกมาเลย สงกรานต์มันคือของคนไทย และตอนนี้เป็นของคนทั้งโลกไปแล้ว เอาหัวออกจากกำแพงได้แล้ว เขมรไม่มีคำว่าสงกรานต์ เพิ่งจะมาเปลี่ยนชื่อเป็นสงกรานต์ตามไทยได้เพียงแค่ปีเดียวเอง คุณจะมาเรียกร้องเอาสิทธิ์อะไร ต่อไปชุดไทยที่คนเขมรคลั่งใส่ และมวยไทยที่เขมรชอบเคลมเป็นต้นฉบับ กำลังจะถูกเสนอเข้า UNESCO ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ เขมรรู้หรือยังข่าวร้าย ที่วัดอังกอร์มีสิทธิ์ถูกถอดถอนจาก UNESCO สูงมาก เพราะอะไรไปถามรัฐบาลคุณเอา เรื่องนี้โลกรู้แต่คนเขมรอาจจะยังไม่รู้ ชาวเขมรท่านต่อมา ชาวเขมรไม่มีสงกรานต์ เพราะเมื่อก่อนชาวเขมรไม่เคยสนใจเรื่องนี้ และเราชาวเขมรชอบเรียกมันว่า ปีใหม่เขมร ชาวเขมรท่านต่อมา กระทรวงเขมรคิดอย่างไร ชาวเขมรท่านต่อมาทำไมเราไม่ประท้วง ชาวเขมรท่านต่อมา ต้องจำไปอีกนานแค่ไหนถึงจะมาเสียใจทีหลัง ชาวเขมรเข้ามาตอบว่า กระทรวงตอบได้แค่ว่ายื่นไปแล้วเข้าไปแล้วไม่มีอะไรห้ามสำคัญว่ายื่นได้ตามที่เป็นหรือไม่ ก็แค่ดูที่กระทรวงดูว่ามีความสามารถอะไรบ้าง ชาวเขมรท่านต่อมา ให้ไทยเข้าไปก่อนแล้วรอให้ชาวกัมพูชาออกมา เพราะว่ากระทรวงกัมพูชาไม่สนใจกับประเพณีของตัวเอง แล้วถ้าไทยไม่ทำก่อนกระทรวงกัมพูชาก็จะยังไม่ตื่นตัวขึ้นมา ชาวเขมรท่านต่อมา ถ้าเข้าไปได้จะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจ เพราะจะกลายเป็นเราทำตามสยาม ชาวเขมรท่านต่อมา เข้าได้หมดแหละ เพราะฝั่งเขมรไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ พวกเขาเป็นหัวขโมย พวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อจะฮุบเป็นเจ้าของ ชาวเขมรท่านต่อมา ก็กระทรวงของเขมรไม่ได้ให้ความสนใจมากนัก ชาวเขมรท่านต่อมา ประเทศไทยไม่มีข้อพิสูจน์อื่นใดนอกจากมีเงิน เงินซื้ออะไรก็ได้ ไม่มีความยุติธรรมไม่ใส่ใจที่จะค้นหาหลักฐาน พวกเขารู้อยู่แล้วว่าคนเขมรเป็นเจ้าของมัน เข้าใจได้เลยว่าเงินสำคัญขนาดไหน ชาวเขมรท่านต่อมา พวกเขาได้ไปแล้วอีกหนึ่งอย่าง ชาวเขมรท่านต่อมา พม่าเองก็เสียใจและไม่เคยแข่งขันเรื่องสงกรานต์กับไทยเลย ชาวเขมรท่านต่อมา ใส่ก่อนเดี๋ยวรอเขมรใส่ตาม ชาวเขมรท่านต่อมา หากไม่พบคำตอบเราควรไปถามกระทรวงวัฒนธรรมหรือกระทรวงที่รับผิดชอบ แล้วเราได้ฟังคำตอบเราก็จะรู้ ชาวเขมรท่านต่อมา เราไม่สามารถยินดีกับพวกเขาได้ แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรถ้าคนของเราบางคนไม่สามารถคิดและมีอำนาจพึ่งพาได้ ชาวเขมรท่านต่อมา ประเทศไทยมีสงกรานต์ไทย และเขมรก็มีสงกรานต์เขมร สิ่งสำคัญคือเยาวชนเขมร ปัญญาชนเขมรจะต้องรู้ เข้าใจ สนับสนุนและอนุรักษ์วัฒนธรรมเขมรดั้งเดิม ที่เพียบพร้อมและสวยงามไว้ให้ดีและยั่งยืน ชาวเขมรท่านต่อมา พวกเขาลงทะเบียน พม่าเองจะลงทะเบียนปีใหม่ปีหน้า เขมรหวังเพียงว่ากระทรวงจะรู้วิธีการดูแลและเตรียมข้อเสนอ ชาวเขมรท่านต่อมา พวกเราเป็นเพียงแค่ประชาชนแต่กระทรวงที่รับผิดชอบกลับเมินเฉย ชาวเขมรท่านต่อมา ถ้าเราไม่รู้ว่าจะดูแลมันอย่างไรก็ปล่อยให้เขาดูแลไป ชาวเขมรท่านต่อมา ได้อย่างไรสงกรานต์เป็นของเขมรนะ ชาวเขมรท่านต่อมา เขามาเอาของเราไปแล้วคุณคิดว่าไง เราไม่สนหรอกเราก็ยังขึ้นปีใหม่ พอปีใหม่เขาทำอะไรเราก็ยังทำในสิ่งที่เราทำ ทำไมล่ะ ของของเราถ้าพวกเขารู้ว่าสิ่งที่เป็นของของเราไม่มีใครสามารถยึดไปได้ พวกเขาส่วนใหญ่ทำตามเรา ชาวยุโรปไม่เคยถือว่าคริสต์มาสเป็นมรดก พวกเขากลับทำน้อยลงเรื่อยๆ พวกเราชาวเขมรยังตกแต่งคริสต์มาสไว้เต็มถนนเลย หากไทยนำสงกรานต์มาปฏิบัติ แล้วทำไม่ได้หรือทำไม่เหมือนเดิม คำตอบก็คือไม่ใช่ แล้วทำไมต้องกังวลกับประเทศไทยที่ขึ้นทะเบียนไว้ในรายชื่อมรดกโลก ชาวเขมรท่านต่อมา บอกไทยไปเลย ยกพิธีครองปาลีหรือปรงปาลีเป็นมรดกโลกด้วย ชาวกัมพูชายอมแพ้แล้ว ชาวเขมรท่านต่อมา ปล่อยมันไปให้หมด เพราะชาวกัมพูชาสูญเสียจิตวิญญาณของชาติ และจะเกิดเป็นเทวดาในไม่ช้า เออ อันนี้น่าจะออกแนวประชดนะครับเนี่ย ชาวเขมรท่านต่อมา ชาวเขมรต้องการรวมเทศกาลน้ำเป็นมรดกที่จับต้องไม่ได้ หากทำได้ก็จะเป็นเทศกาลวัฒนธรรมประจำชาติเช่นกัน ภาพแกะสลักก็มีหลักฐานเพียงพอ แม้แต่วันปีใหม่ของชาวเขมรชาวเขมรก็มี ไม่ว่าอะไรก็ตามอย่าสนใจ ประเทศไทยเป็นโจรแต่แค่มีสิทธิ์มากกว่าเรา ชาวเขมรท่านต่อมา ประวัติศาสตร์ได้ทำการวิจัยมามากมาย เพื่อเชิดชูผู้ที่ขโมยวัฒนธรรมของเรา ชาวเขมรท่านต่อมา ความยุติธรรมของชาวเขมรอยู่ที่ไหน ชาวเขมรท่านต่อมา เอาคำว่าสงกรานต์ซึ่งติดอยู่กับกำแพงวัดขอม แต่ยึดมาเป็นของตัวเอง แม้แต่สยามก็ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ แล้วจะนำไป UNESCO ทำไม ฟังคอมเมนต์จากพี่ๆกัมพูชาแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ซึ่งแอดก็ได้ลองหาข้อมูลเกี่ยวกับวันสงกรานต์เล็กๆน้อยๆพอเป็นสังเขปมาฝากนะครับ วันสงกรานต์หรือวันมหาสงกรานต์ประเพณีที่ในประเทศไทย ลาว กัมพูชา พม่า ชนกลุ่มน้อยชาวไตแถบเวียดนาม และมณฑลยูนานของจีน รวมถึงศรีลังกาและประเทศทางตะวันออกของประเทศอินเดีย เป็นวันที่ได้รับอิทธิพลมาจากเทศกาลโฮลีของประเทศอินเดีย โดยจะจัดให้มีขึ้นในทุกวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสี่ ซึ่งก็คือเดือนมีนาคม แต่วันสงกรานต์ของไทยเปลี่ยนจากการสาดสี เป็นการสาดน้ำใส่กัน เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงเดือนเมษายน และในอีกแง่หนึ่งยังมีความเชื่อว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป ทำให้นิยมเล่นสาดน้ำและประแป้งกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยจะไม่มีการถือโทษโกรธกัน สงกรานต์เป็นคำในภาษาสันสกฤตที่หมายถึงการเคลื่อนย้าย โดยเป็นการอุปมาถึงการเคลื่อนย้ายการประทับในจักรราศี หรือการเคลื่อนเข้าสู่ปีใหม่ตามความเชื่อของไทย และบางประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเพณีสงกรานต์นั้นมีสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณคู่กับตรุษ จึงมักเรียกรวมกันว่าประเพณีตรุษสงกรานต์ หมายถึงการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เดิมทีวันที่จัดสงกรานต์นี้นั้นจะมีการคำนวณทางดาราศาสตร์ แต่ในปัจจุบันได้มีการกำหนดวันที่แน่นอน คือตั้งแต่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน แต่เดิมวันขึ้นปีใหม่ไทยคือ วันเริ่มปีปฏิทินของไทยจนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด และได้มีการเปลี่ยนแปลงมาเป็นวันที่ หนึ่ง เมษายน เป็นวันขึ้นปีใหม่จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ส่วนเรื่องเล่าตำนานนางสงกรานต์นั้นไว้แอดจะมาเล่าให้ฟังในโอกาสหน้านะครับ ในเรื่องของการจะประกาศขึ้นทะเบียนสงกรานต์เป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติก็มีประมาณนี้นะครับ ทางแอดเองก็ไม่เข้าใจกับพี่ๆกัมพูชาว่า เขาจำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ที่คิดค้นในทุกๆผลงานในทุกๆวัฒนธรรมเลยเหรอ หรือมันเป็นการเสียหน้าที่ชาติพันธุ์ที่อยู่ใกล้เคียงกันได้รับวัฒนธรรมนั้นๆไป หรือทุกอย่างที่ตรงกับข้อมูลที่สลักในกำแพงนั้นคือต้นฉบับ ยอมความกันไม่ได้ แอดมองว่าภาพสื่อความหมายได้มากมาย หนึ่งภาพแปลได้เป็นร้อยความหมาย อยู่ที่ศิลปะณเวลานั้นอยากสื่ออะไร ยิ่งไม่มีตัวหนังสือประกอบด้วยว่าคืออะไร คนยุคสมัยถัดมาก็ต้องมาแปลมาเดาโค้ดที่ใส่เอาไว้ ภาพอาจจะสื่อตรงตัวเลย เพราะศิลปะในสมัยนั้นเห็นภาพแล้วเข้าใจเลย หรือการสื่อณเวลานั้นกับปัจจุบันมันต่างกัน เพราะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตที่เป็นอยู่ การตีความหมายจึงมีการผิดเพี้ยนไปบ้าง อย่างที่แอดเคยบอกไปนะครับว่า กำแพงมันยาวข้อมูลมันก็เลยเยอะ แต่ถ้ามีเรื่องอื่นเข้ามาแอดจะมาเล่าให้ฟังใหม่นะครับ คงจะยังไม่เบื่อพี่ๆเขากันนะครับ แล้วในครั้งต่อไปจะมีเรื่องเล่าอะไรที่น่าสนใจฝากกดติดตาม จะได้คอยเตือนว่ามีเรื่องเล่ามาใหม่มาเล่าให้ฟัง และฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ